หนาเลยนี่ถ้าไม่หนาวนี่หนู หนูจะเครียด
เขาก็เขาบอกว่าหนาวมากที่เขาเตรียมมา
หนาวครับถ้าเกิดช่วงเช้าช่วงเย็นจะหนาวฮะ
หนูมี กรุงเทพมันเริ่มอุ่นแล้ว
ครับ ก่อนบ่ายสาม สองโมงแปดนาที
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ทันไหม <laughs> ครับผม โอเคเรื่อยๆครับ
ไม่ไม่รีบเลย
ชื่อทีมอะไรอะคะพี่ คิดไม่ออกอะ
เห็นรถเก๋งอีก โอเค
ตอนนี้น้องอยากนอนแล้ว น้องเพลียมากเลย พี่น้อง
ยังไม่ง่ายครับคันสีขาวเงี้ยสองคันเนี่ยอย่าไปขึ้นเลย
คันไหนอะ
นี่ไง
เนี่ยครับ
อาจจะมีว่าสว กล้วย สองคันหน้าหลัง
เนี่ยสองคันนั่นเลยฮะ
สีขาว เขาคงขึ้น ถ่ายกับแฟนคลับไหม ไม่ได้เป็นแฟนคลับเป็นแอนตี้ทุกคนคะดอยเป็นแอนตี้ค่ะ อ๋อ อ๋อ โทษโทษโทษ ย้อนแสงอะเนี่ย ร้อนมาก ย้อน ต้องเป็นด้านโน้นแทน หันหน้าต่างคนต่างยืน มาด้วยกันเจอ
อือหือ
ยังไงก็มืดกว่า
ต้องเฉียงปะ
ย้อนยังไงก็พี่
มาทางนี้ดีกว่า
นี้จะไม่ได้วิว
ทีนี้มันดำมาสิ เข้าตาแดดเข้าตาไอ้น้ำตรงนี้
วิวมันไม่สวยไง
มันก็ไม่เห็นวิว
ไม่สวยเนี่ยสวยแล้วตรงนี้ ไม่งั้นเราต้องเหยียบ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยว
ไม่เราอยู่ตรงนี้แต่ว่าคนถ่ายถ่ายฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่แต่ตรงมันย้อนไงแป้ง
น้ำมา
อะไรวะ
ท่ายากกว่าท่ายาก
อะไรอ่ะ
ท่าง่ายๆไม่เป็นวิวอะไรหรอกนะ
รอสูบดีกว่า
ร้อน วิวลงก็ไม่ดูอะไรนะ ร้อนไหม
ร้อน
จริงๆชอบถ่ายรูปย้อนแสง ทำไมเราไม่ถ่ายกับน้องกัน
ไม่ถ่ายกับน้องเหรอคะ
ใครถ่ายน้องไม่ถ่าย
วิวค่ะชมวิว
ถ่าย
นะ
ครับ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำหันมาหน่อย น้ำแม่น้ำไม่ถ่ายด้วย
ต้องไหนคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเค มีใครอ่ะ หนึ่งสองสาม รูปนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ เดี๋ยวนะขอลองรูปนะคะหนึ่งสอง
ครับ
โอเค ใครถ่ายมายัง
ร้อนอะไรเบอร์นั้นอะ
ไม่จะต้องไหน
ร้อนป่ะมืด
ร้อนแดด
มืดตื้อเลยอ่ะ มันย้อนแดดมันจังไป มีใครถ่ายไหมคะ เอาเลยค่ะ เอาเลยเข้าได้เลย
ถ่ายหน่อย
อ้าวอ้าว พี่จอยบอกไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้ถ่ายทัน
กล้ากล้าที่จะพูดเอ็มขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ่ายให้
กล้องไหนอ่ะจอย
หน้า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 น้องตรงกลางมืดเขาไม่โดนแดดเออเออ ไม่เป็นไร
พี่จะมาข้างหน้าอะไรเนี่ย
เออ
ต้องไม่โดนแดดไหนคะ
ไม่ไม่ใช่ต้องโดนแดด
ต้องโดนแดด
ระวังปิวชิ
ชิเมนใคร ชิเมนใคร
จอยมา ชิเมนนะ
หนึ่ง
พี่เป้ใช่ป่ะ
สาม
กดได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว พี พี เอส เอสเก้า
ใครใครจะถ่ายไหมคะ
สามใช่ไหม
กล้องใครวะกล้องดอยใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่า
พี่เป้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 
เปล่า เอาของนี้ เป็นของบังหน้าเขา ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่เป็นไรค่ะสวยอ่ะ
มันปะมันฟิวอ่ะ
เอ็มสวยอ่ะเลยอ่ะ
สองสาม
ค่ะ
อุ้ยโทษค่ะโทษโทษ
เลยอ่ะ
ผู้มา
อ้าว
ตรงกลางตรงกลาง
อะไรคะเนี่ย
แม่สองสาม นะหนึ่งสองสาม
โอ้สะท้อน
น้องน้องน้องเมย์หนึ่งสองสาม
ว่ามันย้อนแสงมาก
มองไม่เห็นเลย
โอเค
ขนาดใช้แบบ
ว่าไงจ๊ะ
โอ้ยแบ๊ก
กล้องดอยนะกล้องดอยนะ
พี่ไม่ถ่ายกล้องไอ้บิ๊กแบ๊กหรอก
ไม่เป็นไรพี่พี่ถ่ายพี่ก็แบงหน้ามันเอาไว้
อ๋อแบ็คหน้ามันเอาไว้
เออเอาหน้า Aim Nam ก็พอ
เออว่ะ
มาหน่อยนะ
กล้องพี่ กล้องนี้ก็ได้
อะไรยังไม่ทันได้อะไรเลยไม่ได้แกล้งเลยนะไม่ได้แกล้งเลยนะวันเนี้ยเราเราอยู่นะไป อะไร
ขาหลังไม่ดี
ไหนคะน้ำ
กล้องแถวนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
กล้องแถวนี้คือ อุ้ยทำไมพี่ชนใครเรื่อยเลยวะ
เปิดพี่ไหลออก
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไม่ได้ว่ะดอยหน้าแกมืดมากเลยอะ
น่าจะได้แหละ
ยืนให้เสมอกันไม่งั้นคนกลางจะมองไม่เห็น
พี่น้ำ
คนกลางหน้า
โอเคค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม มอง อะไรอ่ะ เขาใส่หัว
แม่เข้าใครถ่ายให้แม่
ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
กล้องไหน
กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
มันบัง
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ พี่เป้พี่เป้ลงทวิตเลย
ลงว่าอะไร
พี่เป้ลงทวิตเลย รอรูปพี่เป้นะคะ
ยังไม่ได้ปรับเลยอ่ะ ยังไม่ได้ปรับแสงอะไรเลย ไอ้ขอคู่สวยๆขอขอคู่สวยๆหน่อยดิ
ไม่เมารถเหรอ
นั่งข้างหน้า ขอคู่สวยๆหน่อยดิขอคู่สวยๆหน่อยอย่ายอมแพ้เอ็ม ฟักความเซ็กซี่ไว้หมด โอ้โห โอ้โหนี่ซี่จังเลยว่ะ
พี่ดาที่เราเล่นมากบอกเลย
เออเออเออได้ก็ได้
ยังไงอ่ะ
คืออะไรคือมาซุป อุ้ยตายแล้วสอง
โอ้กิฟ ไปไหนก็ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทีหนึ่งสองสาม โอเค โอเคนะคะ โอเค
เกินไปเกินไปเกินไป โอ้ นมปิวเลยอ่ะ
เอาเลยอ่ะ
น้ำนมปิวเลยอ่ะ
น้ำไปบินมาจากตรงนั้นเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ห้องน้ำไปเท่าไหร่คะ
มาดูท่า
ขอบคุณค่ะ ไว้เพื่อ เอาที่ไหน
ถ่ายนะ
อ่ะอ่ะ
ไหน
กล้องใหม่
อ๋อ
โอ้ย
กระโดดพาแม่
โอ้ยถ่ายที่รถเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลย
พี่ยุ้ยเข้าไปเลยพี่ยุ้ยเลย
โดนเลยพี่มา
เฮ้ยกรุณาเอาหมวกขึ้นนิดนึงคนคนนั้นอ่ะเออมองไม่เห็นหน้าเลยมองไม่เห็นหน้าเลยเอาขึ้นอีกเออ
น้ำน้ำ
กล้องเดอะเฟสนะคะ
ไม่ได้ทุกกล้องแหละมองไม่เห็นลูกตา
หนึ่งสองสาม โอเค มึงอย่าสิบบาทมึงเอามึงมึงอย่าสิบบาทเหนียว
มา ทำไมต้องแกล้งพี่แจ๊ดล่ะ
ไม่แจ้งเลยไม่แจ้งใครล่ะ
หน้าดำข้างเดียว
หลังหายยัง่
หนึ งสองสาม หนึ่งสองสาม
ว่าสิบรูป
สิบรูปเลยเหรอ
น้ำมาเท่ๆหน่อยนะ
รัวรัว
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ไม่ไม่ขาขาพี่คิดไม่ไหวคือขา
หน้ามืดมันมืดนิดนึงนิดนึง
โอ้ย
ต้องปรับมันจะร้อนมันได้นั่นมาก
ได้อยู่ได้อยู่
มาเร็ว The Face เรา The Face Thailand เท่าไหร่คะ
เนี่ยมันธรรมดาแจ๊มันเป็นเงาหนึ่ง แสงมันอย่างเงี้ยใช่ใช่
ค่ะ
ไปไปยัง
ไปยังคะมีอีกไหมคะ
น้ำไปทำบินมาจากตรงนี้แล้ววิ่งตรงมาเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
แล้ววิ่งตรงมาน้ำน้ำน้ำหันหน้ามานะโอ้ยหันหน้ามาหันหน้ามาทำท่าบินเมื่อกี้เนี่ย
น้ำน้ำ เพื่ออะไร
ทำไมต้องถ่ายด้วยอ่ะก็เล่นเราของเราเล่นเอง เราฝั่งนี้
เฮ้ยน่ารักดีน่ารักดีน่ารักดี
อะไรวะ
โอ้ย
ตานแพ้เหรอเอาตานเดียว
ดีดี
ตาลตาลไปไหนแล้วอ่ะตาลเลยเข้าเลย
มาแล้วค่ะตา กลางเลยกลางเลย
คนนี้ใส่เสื้อคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพี่เบ้
จะรู้
พี่เบ้
ต้องนู้นอ่ะ หน้าเอ็มมืด
มาถ่ายคู่กันไหม เอาไหม
อืม
มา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 
อืม เอาคู่ไหน เอาเอาเอา
โอ้ พี่พี่เหรอ
ตรงไหนเอ่ย
เฮ้ย ทีทีเดินออกมานิดนึงที หน้ามันมืดเลย มองกล้องเดียวกันไหมคะหนึ่งสองสามแล้วแต่
ตรงไหนคะ ก็ไม่เหมียวค่ะ
โอเค หน้าน้ำว่ะ
ขอบคุณครับ
แป๊บเข้าไปลูก
ไม่ค่ะ มีลูกคู่แล้วค่ะมีลูกคู่กลับได้ค่ะ
ไม่ แต่น้องบ้างยัง ยังไม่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 ชอบไม่ไม่ชอบถ่ายรูป
ฮัลโหล ไม่ต้องเขินอาย
แล้วไอ้ที่ถ่ายอยู่นี่คืออะไรอ่ะ ก็ชอบไม่ชอบถ่ายก็ไปถ่าย
อย่า
ไม่ชอบถูกถ่ายรูป เออ
อ๋อพี่
ไม่ชอบถ่ายรูปแล้วที่ถ่ายอยู่นี่คือ เป็นผิดผิดผิด
พี่ก็ได้
Aim Nam เขาอยากถ่ายแต่เขาไม่กล้าเข้า ไม่ไม่ไม่อยากถ่ายไม่อยากถ่ายเร็วๆแป๊บ
มาเร็วมาเร็ว ขอบคุณนะคะแป๊บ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 มานี่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เร็วๆเอ็มเรียกเร็ว เร็วไม่งั้นเดี๋ยวแชร์นะ
อืม
ได้ได้ได้ มาพี่แป๊บตรงไหนคะ
โอเคครับ
พี่โซ
เข้าให้ตรงกลางเดินออกมานิดนึงหน้ามันมืด
พี่โซ
หน้ามันมืดมึงต้องบอกเขาสิ
พี่โซอยู่ไหน
ไม่เป็นไร
มาเร็วเร็วพี่โซมา
ไอ้สวยไงนี่มันไม่อยากถ่ายเลย
อืม อืม
อะไรนะ
มาเลยพี่เป็นไงมอง
พี่บอกน้ำไหม
อะไรไม่ต้อง
โอ้ยระวัง
เฮ้ยทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ เมารถเหรอ ไหวไหมอ่ะเมาเหรอ นั่งหน้าไหม จริงเปล่า คันไหนวะ
พี่ เมารถเหรอ นั่งคันหนูได้ไหมข้างหน้าดีกว่า
นั่งคันหน้าเรื่องนั่งเนี่ยนั่งหน้า
อ๋อใกล้แล้วนี่
อีกกี่นาทีนะ สิบนาที ตั้งสิบนาที
ไม่เป็นไรพี่ อีกสิบนาทีถึง
อีกสิบนาทีถึง อ๋อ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 
เอาถ่ายยังยังไม่ถ่ายเลย
ไอ้ยังไม่ถ่ายถ่ายแล้วเหรอ
ยังไม่ถ่ายพี่พี่
<laughs>
ถ่ายแล้วเหรอ
กล้องไหนกล้องไหน
ห้องไหนอ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ นี่เป็นพี่ พี่มากินลูกอมก่อน
เดินไหวไหม
พี่พลอยฝั่งด้วย
ไหวไหม
เฮ้ยได้พี่เดียว พี่สุพี่เมย์มาถ่ายแล้ว
โอ้ย โอ้ยค่ะ
น้ำมาจากนี้นะ เดี๋ยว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 ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลา
หน้าแดงมากพี่ตอนเนี้ย
พร้อมยัง
โอ้ย
พร้อมยัง
โทษโทษได้ได้พี่ได้
นะ มา
โอ้ย
ก็กระโดด
ไปอยู่ตรงกลางพี่หน้าแดงมากเลยเนี่ย
ใส่หมวกแล้วเอาขึ้นใส่หมวกแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นอีกหน้ามืดเลยหน้ามืดเลย หน้ามืดจ้ะ
ฝั่งนี้แหละ
หนึ่งสองสาม เอออีกคนขอเดินหน้ามาเอ็นบางเจอ
อ้าว
ไม่ใช่ขนาดนี้ เฮ้ยอย่าพออย่าเข่าเข่าเข่า เอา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 ยังไงมันก็ไม่ได้สวยกว่านี้หรอก
อุ้ยแรง
ลมแรงอ่ะ
มืออ่ะมือจิกแน่นมาก
น้องเตยน้องหมิว
น้องเตยน้องปล่อยมันเดี๋ยวมันเป็นลม
พี่เมย์ถ่ายไหมมาแล้วอีกไหม พี่เมย์
ไหนวะ
ถ่ายนะ
แรงค่ะ
ถ่ายไหมคะ
เฮ้ยเอาหมวกขึ้น มองไม่เห็นหน้าเลย
เอาไว้ใส่หัวเสื้อ
อ่ะหันหันหน้าอย่างนี้หันหน้าอย่างนี้เออเออ
นะ โอ้ยพี่เมย์มาทำแบบเนี้ย
เฮ้ยเมย์เดินมาข้างหน้ามองไม่เห็นหน้ามึง เออ
ไม่เห็นหน้ามึง
ยื่นหน้ามาพี่เมย์ยื่นหน้ามา
เห็นหน้ามึง
ยื่นหน้ามาเออ
ขอบคุณค่ะ แกส่งซิกางเกงยีนมาเหรอพี่จ้าถ่ายไหม ไปไปสิ พี่จ้าถ่ายไหม ถ่ายไปไหนอ่ะพี่จ้าแหละ ถ่ายมามาเร็วมาเร็ว ฝากพี่เขาถ่ายก็ได้
ใครนะ
พี่ไก่มาพี่ไก่ก่อน
ถ่ายไหมคะ เออไม่เป็นไรฟังพี่เมย์ฟังพี่เมย์
เออผม
ฝากใหม่
เดี๋ยวพี่จาพี่จาต่อพี่พี่ไก่นะ
เชิญไก่ยื่นใช่ไหม
ผมยุ่งอ่ะ สวย
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
เอาพี่
ได้
ได้แล้วนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่จาแป๊บแป๊บแป๊บ อะไรไม่
รถจะยืนตรงไหน บางพี่ตรงนี้พี่แต่ว่าฝรั่งมันติด
ครับ
โอ้โหยังไม่ได้
ได้ยัง มาเลยมาเลยมาเลย
เก็บลูกลูกละบาทนี่รวยแล้วนะ
พี่อย่าลืม memory card น้องยืมด้วย
เอาผมเข้าไปเนี่ยเนี่ยเอาผมเข้าไปเอาผมเข้าไปข้างหลัง
พี่เป้ดุ
บอก Aim Nam เก็บลูกละบาทรวยแล้ว
แกถ่ายฉันรูปเดียวเหรอ
บาทเดียวนี่รวยเหรอ
นี่
ขาดขาดตาม อีนี่แจ็คหล่อเชียว ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเร็วขอรูปคู่ดีกว่าเร็ว ขอรูปคู่ขอรูปคู่
อะไร ร้อนดิ
โอ้ไม่เห็นทำท่าน่ารักเหมือนเมื่อกี้เลย
ให้มันตดแป๊บนึง
ไปไป
โอ้ โหเหนือลมด้วย
ไม่ต้องย่อตามสิวะ ดีมากลูกดีมากดีมาก
เป็นแฟนคลับที่ดูศิลปินตลอดเลยอะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขึ้นรถค่ะ
มีใครยังไม่ได้ถ่ายไหมอ่ะ
โอเคไหม
หมดเวลาแล้วนะ
ขึ้นเลยค่ะขึ้น
ไปไป
Time's up
ค่ะ
Time's up เดี๋ยวเมมเต็ม
เดี๋ยวเต็มเต็มวัด
บอกเลยรถคันหลังอันสาม
เจ้าของอยู่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ร้อนมาก
ฝากพี่พิมพ์ด้วยนะ
ครับพี่พี่เชิญครับ
โอเคครับ มีใครเมามีใครเมาไหมคะ
มีใครกินเหล้า
ถ้าเมาก็อย่ากินเหล้าเยอะนะคะ
ด้านนี้หมดแล้วมะขาม
ระวังร่วงนะคะ
ขาวไม่เมาใช่เหรอ
เฮ้ย
ขาวไม่เมาใช่ไหม
โหนไปเหรอโอ้ยเท่จังเลย
อร่อยใช่ไหมครับเก๋พี่นั่งเลยครับ นั่งนี่เลยก็ได้นะครับ
จำชื่อไม่ได้ รีสอร์ทชื่ออะไรนะคะจำได้
สมานิตาครับ
เออสมันตา
สมันตา กินกันนะพี่เต๊
ใช่ใช่ใช่
ฮะ ใช่ค่ะพี่เพราะเขาก็ชินกับธรรมชาติ
จำได้
แล้วคือรบแต่ในป่าเงี้ยเขาก็เลยต้อง เอาเออเขาเรียกว่านักรบรับจ้างของม้งอ่ะ
เอาคนพื้นที่อ่ะ
ครับมาเข้าไปสู้ครับ ของไทยเราก็ เป็นหน่วยสนับสนุนไป ครับ
แล้วแกยังรับราชการอยู่เปล่าอะค่ะ
อืมไม่
ยังใช่ไหม
พี่เล็กเขาไม่ได้รับราชการนะ
เหรอ
เจ้าของบริเขาเขาบริการไม่ได้เป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นพี่ชายเฉย
คนละคน
ครับ ถ้าเกิดอันเนี้ยอันนี้ยังรับราชการอยู่ครับจ่าโอ
ใช่
อยู่กองบินสี่หกพิโลกนี่ครับ
อันนี้ที่ดินมันซื้อขายได้เหรอคะทางเนี้ย
ขายได้ครับแต่ว่าไม่มีโฉนด
อ๋อ อ้าวแล้วก็ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดครับเพราะว่าเขามีใบ เขาเรียกใบอะไร
นสสาม
สอะไรสบห้าอะไรนี่สักอย่างนะครับ
อ๋อ
คือมันเป็นที่ตอนที่ว่าลบเสร็จปุ๊บเขาก็แบ่ง
อืม
ทางรัฐเขาก็แบ่งให้พวกทหารพวกชาวบ้าน เอาไว้ทำกินครับ
มาทำมาหากิน
แต่ช่วงนี้เขาก็เลยเอามาขายให้
รีสอร์ทเยอะมากอ่ะ
เยอะครับ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะมีรีสอร์ทชาวบ้านบางคนเขาไม่มีงานทำก็ยังได้ทำที่รีสอร์ท
นั่นแหละค่ะพี่เห็นนะสวยเนาะ เออ หวังว่าเราคงจะได้อยู่ตรงนั้นนะพี่
บนเนี่ยเหรอ
เราไม่ได้หวังว่าเขาบอกว่าในหุบเขาค่ะพี่เนี่ยหนูมาเพราะว่ามันอยู่ในหุบเขา
เนี่ยครับเขาเรียกในหุบเขาตอนที่เราลงมาเนี่ยนะเพราะมันเป็นหุบข้างล่างที่เราเมื่อกี้ยืนจากจุดชมวิวมองลงมาก็ตรงนี้ครับ
ใช่ไหม
อืม
เอ้ย
นี่ครับขึ้นมาแล้วนี่ฮะ
โอ้นั่นเหรอ ชันมากเลยอะ
ครับชันมาก
อ๋อถึงแล้วเหรอคะ
ข้าแมวเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ไอตอนขึ้นเนี่ย
ผู้ลงมาก่อนผู้ ถึงแล้วสมันคิดา ใช่พี่ เด็กเรียนเรียนไม่ได้
โอ้แล้วไม่มีรถสวนลงมา
ไม่ครับ เพราะถ้าเกิดมีคันข้างหน้าเขาจะบอกแต่เมื่อกี้มันบอกแล้วผมผมไม่ได้ยินเองอ่ะวอไม่ถึงกัน
ไม่คันแรกที่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็ไม่เห็นรถเหมือน
แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่มีหรอกครับไม่ค่อยมี
เหรอ
ครับ
แต่เมืองนอกนะพี่แอร์ เอาจริงเหรอ แล้วแต่ละหลังนี่ดูแบบ
ไอ้เนี่ยสวยหลัง
นะดูดิ
ดูรวยมาก
สวยอ่ะ
โอ้โหลงไปอีก ขากลับเนี่ยสิ
แต่อยู่เนี้ยดีอย่างหนึ่งครับตื่นขึ้นมาก็อยู่ในหมอกเลย
อือหือ
ทางขึ้น
ของเรา
ชูรีรักสี่ค่ะนี่นะคะ
ไม่รู้อะไรสองพันห้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไปดิแกรู้ว่าไปดิ บ้าน บ้านกิฟ ถ่ายถ่าย โอ้โห บ้ารถไฟกับเพลงค่ะ
กระเป๋าไปแล้วนะคะ
เข้าไปข้างในเลยไหม
เข้าไปก่อนก็ได้ค่ะ
พี่ขอโทษพลอย พลอยพลอย
ขอโทษค่ะ เอาไม่ใช่ ปิ๊กปิ๊กมือพี่ปิ๊ก ปิ๊กไหน
นี่
เออคนเหมือน แฟนพ่อคุณพ่อคุณพ่อ
อ้าวพี่กิ๊ฟสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
ไม่อ้วกไม่อะไร
แต่เขาของไม่ดี
เอาออกเลย อาเมนมาลง ว่าต้องยกเอง บอกว่า ลิ้นลิ้นเป๋าต้องเอาไปเองใช่ไหมไม่ไม่เดี๋ยวเขารู้แล้วใช่ไหมเอาข้างไหน โอ้แล้วเหรอ เสียหายแล้วเหรอแค่คิด นิดเดียวโค้งหน่อยเดียวเสียหาย
เอ็มไหนอะไปให้
รอหลินก่อน
ไหนคุณรัก
เบ๊ะเบ๊ะ
ชัวร์
ชัวร์
ที่กุญแจค่ะลูก เอาเลยใครก็ได้ค่ะ